สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGStyle
โอ้โหพูดไม่ไม่เต็มเลย
เป็นปี เป็นปี
ปี
วันนี้เราเปิดศักราชใหม่
ศักราชใหม่
สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยกัน เราจะมาทำสีผมด้วยตัวเอง
สีผม อืม
ความใฝ่ฝันของเราคือสีแบบนี้ อ่า แต่ว่าเราไปที่ร้านแล้วมันก็
เออ เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากแบบ เสียเงินเยอะขนาดนั้น <laughs> ลองดูขำๆเปลี่ยนแบบเปลี่ยนลุคบ้างนิดหน่อย
เปลี่ยนลุคบ้างโดยวันนี้จะมาฟอกสีผมและทำสีด้วยตัวเองอ่ะ
อืม โอเค
เราซื้ออะไรมาบ้างคะคุณไป
ก่อนอื่นเลยก็คือต้องเป็นการฟอกสีเนาะแล้วก็ร้านก็แนะนำอันนี้มาไม่รู้ว่าถูกผิดหรอกแต่ว่าเราก็ต้อง
ฟอก ร้านก็แนะนำมา
อืมทีนี้มันก็จะต้องผสมกับไฮโดรเจน
คือแบบ
ออกซิเจนสักอย่างอะไรนะ
ออกซิเดตอะไรไม่รู้ล่ะ คือแต่ว่าแรงมากนะ ก็คือ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปต้องเอาหน้าหลบเดี๋ยวมันไม่ซูม เออ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแรงถือว่าแรงมาก
อืม ใช่ก็จะให้มากับร้านเนาะและแน่นอนว่าเราก็ต้องซื้อสีผม
ๆ มา สี
อืม
เราเลือกสีนี้
เออ
เราจะทำสีเดียวกัน
ใช่
สีม่วง
ทีนี้เออด้วยความที่ข้างๆเนาะมันก็จะบอกแหละว่าเฉดสีนี้ได้สีอะไรทีนี้เวลาเราเราฟอกสีเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองเนาะเราเออ
เราตั้งใจว่า เราตั้งใจอันนี้ เออ
เราก็เลยต้องฟอกสีแบบว่าเอาค่าสีเหลืองเม็ดสีเหลืองของผมเราอะออกก่อน
อือหือ
ด้วยอันนี้ก็เป็นแบบแชมพู
แชมพูยาม่วง
ที่เออเออเอาไว้แบบเออจริงๆใช้ยางม่วงก็ได้แต่ขี้เกียจซื้ออันนี้มาก็เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อดูดสีเหลืองออกจากผม
เออ เออแล้วก็
กิฟจากร้านยี่สิบบาท
กิฟ ยี่สิบบาทและที่ผสมจากร้านยี่สิบบาท
จากร้านยี่สิบบาท
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันตอนหลัง
เดี๋ยวก่อน ไปนี่อันนี้ด้วย ไอ้
อ๋อฟอยล์เหรออ๋ออ๋อ
ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่
conditioner
เออ
จากสาหร่ายทะเลน้ำลึกสักอย่าง something
สักอย่าง something แล้วก็ ไว้บำรุงผม
ที่หลังจากเสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันก็มาลองดูกันแล้วกัน
นะคะ เรามาลองดูเราลองด้วยไปด้วยกันแล้วกันว่าจะ
เออว่า เออ
พังหรือจะปังเออ
หรือจะปัง
โอเค
<laughs> ใช่ใช่
ไป
แต่ว่าช่องบิวตี้ โอเค
คือ โอเค ตอนนี้นะเรากำลัง
เออ หมักผม
หมักผมด้วยอะไรไปอ่ะ
น้ำมันจริงๆก็น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันอะไรที่เราแบบ
เรามีแหละ
เออเพื่อแบบโอเคเข้าใจแหละว่าการกัดสีผมมันจะเสียแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าบำรุงให้แบบว่า เอาให้มันเสียน้อยที่สุดอะ
อ่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มฟอกกัน
อืมแล้วก็เป็นยังไงก็
ฟอก ฟอกก็คือฟอกเราก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็มา
อืม ดูกันว่าเป็นยังไง
ดูกันว่าจะเป็นไง
โอเคไป
ไปต่อ นี่คือ รอบแรก
อืมต้องแบ่งผม มัดผมตอนเช้าเนี่ยคนต้องแบบ อีนี่มัน ขายของ เรื่องกู
ว่ากำยาม่วง
แกไม่มีสิทธิ์ เด็กแว้นเลย
เออเด็กแว้นเลย
ดู
อันนี้คือสีที่ฟอกมา
ฟอกมาแล้ว
สองครั้งเออ
อืมอาจจะเฟดไม่มากแต่ว่าก็โอเคอะกลัวผมเสียกว่านี้คิดว่าแบบ
โคตรโคตรเด็กแว้นเลย
แว้นมากแล้วดูเสื้อ แว่นดูวิธีการโอ้
ขี่มอไซค์ใช่เลย
เหมือนแฟน แว่นแว่นเมื่อก่อนเราก็จะอยู่หน้า
ทำสีดีกว่า สีม่วงไป
เย้
แว้นมากไป
ออกไป
อืม
ผมคือการทดลองอะเนาะ <laughs> ก็คือไม่ได้อย่างที่อยากได้
แต่ก็ไม่แย่
เออแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแย่แล้วก็
ผมเขาเห็นไม่ชัดต้องผมไปอะ
เออเขาเรารู้สึกว่ามัน เออยังไงอะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แห้งกร้านอะ
ใกล้ๆ
ก็ไม่เห็นสีอยู่ดี
ตั้งใจทำสีม่วง
เออแต่ไม่ได้สีม่วงอะได้แค่แบบเหมือนน้ำตาลประกายม่วง
เออได้แค่นั้นอะ
เออ
แล้วก็เราจะมาสรุปยอดที่เราเสียเงินไปทั้งหมดในวันนี้นั่นก็คือ
อืม ทั้งหมด
สามร้านร้านร้านเคมีก่อนร้านทำผมก่อนแปดร้อยสามสิบห้าบาทแล้วก็ร้านถูก
อืมอืม อ่ะ อุปกรณ์ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอีกหกสิบบาทนี่ก็คือทั้งหมดสองหัว
หกสิบบาท อืม
แล้วเราก็ยังเหลือทรีทเมนต์อันนี้อยู่แล้วก็
แล้วก็จริงๆแล้วมีสีที่เหลืออยู่ด้วย
อีกหลอดนึง
ใช่
ก็คุยกันว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูใหม่ว่า
อืมว่ามันจะทำยังไงมันจะเฟดออกอีกหรือเปล่าหรือยังไง
เออ
อืมแต่ก็คิดว่าน่าจะเฟดออก
แล้วก็เราเริ่มทำตั้งแต่สิบโมงตอนนี้บ่ายสามครึ่ง
บ่ายสาม
โอเคเอาเป็นว่ากินเวลามากแล้วก็วัน่นี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมระดับหนึ่งอะ
ใช ระดับหนึ่งอะเอออืม
อะผมไม่เสียแล้วก็สีก็อ่อนลงเดี๋ยวเราก็มาดู
ลง ว่าจะได้สีอย่างที่เราอยากได้หรือเปล่าโอเค
ได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่ง
<laughs> ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เป็นก็ช่องบิวตี้ที่ดูไม่บิวตี้เลย
วันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย